ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาจากสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดความตื่นตัวของทุกภาคส่วนในการหันมาใช้พลังงานทดแทน ประกอบกับรัฐบาลได้ออกมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ด้วยการลดภาษีสรรพสามิต ส่งผลให้ราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาถูกลง จึงเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญ เห็นได้จากยอดการจองรถยนต์ไฟฟ้าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งล่าสุด สูงถึงกว่า สองพัน คัน นายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยว่า รัฐบาลมีมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยผู้ประกอบอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เข้าร่วมมาตรการ จะได้รับสิทธิประโยชน์จากการนำเข้าและผลิตรถยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ทั้งภาษีศุลกากร ภาษีสรรพสามิต และเงินอุดหนุน ส่งผลให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าลดลง ประชาชนสามารถเข้าถึงการใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้น ซึ่งนอกจากจะช่วยลดผลกระทบจากการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดการลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ จากนี้ไปที่จะเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และก็มีการลงทุนในเรื่องการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย รัฐบาลไม่ได้มองเรื่องการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในมิติเดียวนะครับ รัฐบาลจะมองว่าทำอย่างไรครับ จะมีการลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพื่อใช้ความได้เปรียบของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในภูมิภาคนี้เนี่ยยังคงมีความได้เปรียบในการเป็นหับในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นยานยนต์แห่งอนาคต
นอกเหนือจากการสนับสนุนของภาครัฐ ภาคเอกชนถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง โดยนายณรงค์ศรีตลายน กรรมการผู้จัดการบริษัท เกรทวอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย หนึ่งในบริษัทที่ได้ร่วมทำข้อตกลงกับกรมสรรพสามิตกล่าวว่า จากนโยบายของภาครัฐที่ต้องการส่งเสริมให้ประเทศไทยมีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทในการลงทุนและดำเนินธุรกิจในประเทศไทยโดยพร้อมพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค รองรับการใช้งานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าภาวะในเรื่องของน้ำมันตอนนี้ด้วยที่ทำให้คนเริ่มกลับมามองในเรื่องของต้นทุนกลายเป็นเจ้าของรถหนึ่งคัน พอหลังจากมีการปรับราคาลงมาทำให้มันอยู่ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยในเฟสแรกสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ยก็ยังค่อนข้างห่วงอยู่ ก็คือเรื่องของซื้อรถเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไปชาร์จที่ไหนนะครับเป้าหมายเราเนี่ยจะ integrate เนี่ยจุดชาร์จนะครับไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะครับเพื่อให้คนไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกใช้แอปพลิเคชันที่จะหาจุดชาร์จต่างๆ
มาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐในครั้งนี้ นับว่าส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศอย่างชัดเจน นอกจากจะมีส่วนช่วยกระตุ้นผู้บริโภคให้มีความสนใจจับจองเป็นเจ้าของ เพราะราคาจำหน่ายถูกลงแล้ว ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการตัดสินใจทำการลงทุนในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมากขึ้น พร้อมนำพาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก้าวไปสู่ศูนย์กลางของยานยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนได้ตามเป้าหมาย เอกวิน กากะนิก รายงาน